เพราะมีกระแสความกังวลเขาอยากมาประเทศไทยเขาก็เลยตั้งกระทู้ถามในสื่อต่างๆเกือบ40ล้านคน37 38ล้านคน ด้านความปลอดภัยในการเดินทางเพราะมีดาราจีน ถูก พาตัวออกจากประเทศไทยไปเขากลัวความไม่ปลอดภัยไง ฉะนั้นแพ็กเกจทัวร์และการจองตั๋วเครื่องบินเนี่ยตอนนี้มันสั่นสะเทือนมากต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทย ในช่วงเทศกาลที่คึกคักมากที่สุดคือเทศกาลตรุษจีนที่จะถึงกันปลายเดือนนี้ ฉะนั้น ในช่วงต้นปีนี้วันนี้วันที่17มกราคมเหลืออีกไม่กี่วันก็จะถึงตรุษจีน การเดินทางมาประเทศไทยของนักท่องเที่ยวชาวจีน พี่น้องทั้งหลายน่า เขาเรียกอะไรน่าเป็นห่วงมากเพราะ การจอง ทัวร์มา ในช่วงตรุษจีนปีนี้เหลืออีกประมาณ15วันเนี่ย มันเริ่มลดลง เห็นได้ชัดเลยมันเริ่มลดลง โดยบริษัทท่องเที่ยวและแพลตฟอร์มจองทริปออนไลน์หลายแห่งมีรายงานข่าวว่ามียอดการยกเลิกการจองแพ็กเกจทัวร์และตั๋วเครื่องบินมาก มากอย่างไม่น่าเชื่อ ชาวเน็ตในเสฉวนคนหนึ่ง เขาบอกว่า เขาและเพื่อนเนี่ยประมาณสัก20คนทริปนี้ ได้ยกเลิกแผนการเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยในช่วงตรุษจีนแล้ว บริษัทท่องเที่ยวที่เซี่ยงไฮ้ รายงานว่ายอดการยกเลิกแพ็กเกจทัวร์ไทยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา และบางบริษัทก็บอกด้วยว่าสัดส่วนการยกเลิก การท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยมันสูงถึง 30% ของจำนวนการจองทั้งหมด มีผู้ใช้โซเชียลมีเดียในจีนครับ หลายคนแสดงความเห็นว่าพวกเขายกเลิกการเดินทางแม้จะต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือวางมัดจำไปแล้วก็ยอมทิ้งเงินไป ค่าตั๋วเครื่องบินไม่ได้รับคืน เต็มจำนวนค่าแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเอาไปแลกคืน มันก็ขาดทุน ค่าซิมการ์ดรวมทั้งมูลค่าทั้งหมดความเสียหาย 1,650 หยวนหรือประมาณ 8,212 บาทหายสูญไปเลยในการยกเลิกทัวร์มาประเทศไทย นี่เรื่องมันเกิดขึ้นในเมืองจีนวันนี้ เขายอมรับว่าความปลอดภัยของเขาเนี่ยต้องสูงกว่าเมื่อเขามาแล้วเขาไม่ได้รับความปลอดภัยเขาจะมาทำไม แล้วยิ่งดาราจีนซึ่งมีชื่อเสียงโดนอย่างนี้ด้วยเนี่ย รัฐบาลคิดยังไง คุณได้คิดเรื่องนี้ไหม แต่คุณกำลังจะนำประเทศไทยไปสู่หายนะในการสร้างบ่อนคาสิโนในการตั้งซ่องตั้งบ่อนตั้งหวยเล่นหวยคือมอมเมากันทั้งประเทศ คนจีนบางคนนี่เขาเปลี่ยนจุดหมายปลายทางจากประเทศไทยครับ ไปไหนไปซานย่าเมืองชายทะเลของจีนเขาเที่ยวในเมืองจีนเอง เขาบอกปลอดภัยกว่า ในขณะที่บางครอบครัวเขาจองแพ็กเกจเป็นกลุ่มใหญ่เลย แต่ไม่มีทางเลือกเพราะค่าใช้จ่ายในการยกเลิกมันสูงเกินไปก็ทำให้ต้องเดินทางมาประเทศไทยแต่มีส่วนน้อย นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น หลังจากเกิดเหตุการณ์ซิงซิง ชิงซิงซึ่งเป็นดาราจีนชื่อดังเนี่ยถูกแก๊งค้ามนุษย์หลอกไปยังชายแดนพม่า กระแสชาวจีนยกเลิกการท่องเที่ยวไทยเนี่ยปรากฏเป็นข่าวบนหน้าสื่อของประเทศจีนเนี่ยท่วมท้นเลย ท่วมท้นเลยเป็นข่าวบนหน้าสื่อเนี่ยในภาพชาวเน็ตของจีนกลุ่มหนึ่งก็โพสต์แล้วก็แบ่งปันกันประสบการณ์ว่าทำไมถึงต้องยกเลิกทริปอันนี้เกี่ยวกับการมาเที่ยวประเทศไทย เขาบอกมันไม่ปลอดภัยเมื่อมันไม่ปลอดภัยก็ไม่ต้องไปแล้ว ฉะนั้นข้อมูลแพลตฟอร์มจองตั๋วเครื่องบินจะพบว่าราคาตั๋วเครื่องบิน จากเซี่ยงไฮ้มากรุงเทพเนี่ยเคยสูงถึง 4,000 หยวน 4,000 หยวนประมาณ 19,900 บาทลดลงเหลือ 2,500 หยวนลดลงมา 12,500 บาทเท่านั้นจาก 19,000 เกือบ 20,000 เหลือ 12,500 บาทลดไป 40% แต่คนยังไม่มาเลยยังยกเลิกครับยังยกเลิกทริปทัวร์ที่จะมาประเทศไทย และในขณะที่ไอ้ตั๋วอะไรตั๋วเรือสำราญซึ่งเคยเป็นที่นิยมจากเส้นทางสิงคโปร์ไปยังจุดหมายปลายทางในตะวันออกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่นมาไทยก็ดีมามาเลเซียก็ดีก็ประสบปัญหาผู้โดยสารเหมือนกัน นะ บริษัททัวร์ที่จัดเรือเนี่ยเขาก็บ่นกัน